สวัสดีครับนี่คือผมครับผมนี่ในเกม แฟนเฟรดี้ฮัสครับ เสียงภูมิแหบครับก็คงไม่สบาย ขี้มูกไหลด้วย โอเค เรื่องนี้ไม่สำคัญมากก็ โอเค โอเคฉันขอปรับมุมกล้องกันแป๊บนึง ก็คือ ไม่เล่นเกมแฟนเฟรดี้2มานานมากแล้วครับ เป็นสัปดาห์แล้วมั้งไม่ก็เป็นเดือนแล้วมั้ง โอเค ไม่เป็นการเสียเวลามาเล่นกันเลยนะครับผม โอเค จากคลิปที่แล้วที่เรา เล่นคืนที่2ไม่คืนที่1ไปเรามาคืนที่2โอเค ดูเลยว่าฉันจะผ่านไหม ให้เดาตรงๆเลยว่าฉันคงไม่ผ่านเลย โอเคมาเริ่ม คืนที่2โอ้ย ไม่ต้องโทรมาเลย กูไม่ชอบคนหาคน โอ้ ตกมาก็ต้องรถต้องไถทางนี้ โอเควันนี้ออกด้วยโอเค ก็ไม่ ดีก็ดีมากนะ โอเค เสียงฉันแหบใช่ไหมโอเค ถ้าใครคิดว่าเสียงภูมิแหบก็อย่าคอมเมนต์กันด้วยเสียงภูมิแหบ กล่องดนตรีคิดว่าคือแพทแมนเหรอ ด้วยโอเค ปรับ มุมกล้องมา ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ปรับมุมกล้องไว้ตรงนี้ โอ้ โอเค เดี๋ยว ตี 2เหรอไม่เที่ยงคืน โอเค เมื่อไหร่จะตี 1ไม่รู้จะเล่นผ่านไหม ไม่ผ่านเดี๋ยวคุณ จะเลิกอัดคลิปนะครับแล้วก็จะไปเล่นคัตทอมไนท์แทนนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่เล่นคืนไหนก็ได้ครับ โอเคตี 1อะ 1 2 3 4นี่แค่ตี 1มีใครออกยังโอ้โห บอนนี่ออกแล้ว ดีพวกผลิตเนี่ย ดีพวกผลิตคง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย What the fuck ขึ้น เฮ้ย คืนที่ 2คนวุ่นวาย มันก็มันออกมาเฮ้ยเฮ้ย ว้าว What the fuck What the fuck? What the fuck? โอเคออกแป๊บ โอ้ย ไอ้ทอย What the fuck? What the fuck? เฮ้ย อะ อะไรขึ้นไฟฉายพัง อย่าเตะจริงๆ
เราเร็วเดี๋ยวไม่กอดไม่รู้นะ
คอนเฟตตี้อยู่หน้าเราเมงเกิลมันออกไปแล้ว เสียวจะ เซ็กบอนนี่ด้วย เซ็กพี่หมีด้วย โอ้โหเปิดมาก็ มาเป็น อะไรวะ โอ้ ชิบหาย ไม่รู้ว่า ทอยมันโอ้ยเฮ้ยเบื่อไฟฉายพัง เฮ้ย โอเคดีที่แมงเกิลยังไม่มา ทอยเฟรดดี้เหลือ step สุดท้ายแล้วจะผ่านไหมก็ไม่รู้ เฮ้ย บอลลูน โอ้ นี่ไงไปหาทางแล้ว ทำไมแบตเตอรี่มันหมดไวจังวะ แล้วไม่ ไอ้สายเอ้ย
ตรงนี้ใช้ได้ป่ะพลาสติก
ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้เต็มถุงเลยอ่ะ
ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและที่อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับโอเคงั้นผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าผมสู้ไม่ไหวจริงบ๊ายบาย